พี่ครับผมตาบอดข้างหนึ่งเนี่ยผมต้องไปเกณฑ์ทหารไหมครับคำถามของน้องดีมากนะครับ เพราะว่าตาบอดข้างหนึ่งเป็นโรคที่ได้รับการยกเว้นการเกณฑ์ทหารแต่ตอนอายุ 17 น้องต้องไปขึ้นทะเบียนทหารนะครับ หรือรับใบสด9และตอนอายุ 20 น้องต้องไปรับหมายเรียกนะครับ หรือสด35และในหมายเรียกเนี่ยก็จะบอกวันที่น้องเนี่ยต้องไปจับใบดำใบแดงนะครับ และให้น้องเนี่ยไปวันจับใบดำใบแดงนะแต่ก่อนไปเนี่ยน้องต้องไปตรวจตาที่โรงพยาบาลทหาร แล้วหมอทหารเนี่ยจะออกใบรับรองแพทย์ให้น้องนะครับ ซึ่งเขาจะวินิจฉัยนะครับว่าตาน้องเนี่ยมองเห็นหรือเปล่านะครับมันอาจจะบอดสนิทเลยก็ได้นะหรือถ้าบอดไม่สนิทแต่ถ้าเขาใช้อุปกรณ์ช่วยเนี่ยและน้องจะมองไม่เห็น ก็ถือว่าตาข้างนั้นของน้องพิการ และให้น้องเอาใบรับรองแพทย์เนี่ยไปแสดงวันจับใบดำใบแดงนะครับ แล้วเขาจะออกใบสด43ให้และให้น้องกลับบ้านได้เลย และสุดท้ายพี่ขอให้น้องมีความสุขกับการเกณฑ์ทหาร